น้องปายมาแล้ว เป็นไงครับปลาอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เร็วๆอ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆถึงแล้วค่อยๆ อ่าหนุ่มช้อน เอาไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า ปลาไหลปลาไหลเดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มจะเพิ่ง อ่าเอาไม่เป็นไรยังไว้ยังไว้ปล่อยไปปล่อยไป หนักสิลูก ไม่เป็นไรเอาโอ้โหใหญ่กา ปล่อยไป เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เอองัดมา งัดไว้งัดไว้ไม่เป็นไรเอางัดไว้
งัดให้สูงไว้ถ้าไม่สูงตัด
งัดไว้เอ้ยเราไอ้ยาเอ้ยเอ้ย
โอ๊ยพ่อหนูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยปวดแขน
เอาเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
ปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อย อ่ะถือ
แขนโอ๊ย ปวดแขน โอ๊ย โอ๊ยพ่อดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปใส่ถุงมือนะ อ่ามาเร็วเร็วยกเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็วเร็วโอ้โห งัดเออใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ เร็ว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  เออ มางัดงัดอย่ามันเตรียมกดแล้วต้องไป
เดี๋ยวเข้าใกล้เดี๋ยวเข้าใกล้
ใกล้หน่อยเข้าไปอีกหน่อย
ใกล้แล้วชูออกไป
เออมาแล้วมาแล้ว
จักแล้วไปจักแล้ว
มาแล้ว งัดขึ้นเอา
ฟังเบรกก่อนเอาเบรกออกก่อนเบรกออกก่อน
ไม่เป็นไรเบรกมันลากได้เอางัดไม่เป็นไรจับไว้จับไว้กดอีกแล้ว
งัดขึ้น
เออเอา
เอาเบรกไปข้างหลังเอาจักรแลมาข้างหลัง
เออเดี๋ยว เอองัดขึ้นมางัดออกมา งัดออกมา เอามันออกมาลงไป ไหวเปล่า
ตั้งตัวตรงตั้งตัวตรง
จับไว้จับไว้
พ่อไม่ไหวแล้ว
จับไว้แล้ว
ลากมา
เอาเร็วๆเอาหมุน เอา ปลาไทยปลาไทย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไม่ไหวแล้ว
เอามาพ่อเอง มาเนาะ ปลาปลาไปกัน
โอ้ยพ่อยังไม่ไหวเลยเห็นไหม
เฮ้ยไอ้โน้ตเขาจะมองนี้
พ่อยังไม่ไหวเลยทุกคน
เอาใจเอ็นไร
เอ็น power hook ใหญ่นู่น
นู้น
เอ็น power hook ทุกคน โอ้
ใหญ่ใหญ่ห้าโลห้าโล ชัวร์ห้าโล
ว้า มาแล้วครับ
เรียบ
ดูกัน ไป ไป ทุกคนเราจะปล่อยปลากันนะทุกคน
ไป ไปแล้วไป
ได้นะ
ตัว
นี่ตัวกลางไฟกลาง
ไป
บาย
นี่
ตัวใหญ่สุดแล้ว บายบาย บายบาย โอ้ ตัวน้อยอยากเลยอ่ะ
ฝากเอ็นด้วย
ค่ะเอ็นกับหัวเชื้อน้องปายตกปลาด้วยนะทุกคน เอ็นสั่งที่น้องปายได้ส่วนนี้ก็สั่งที่น้องปายได้นะทุกคน อย่าลืมติดตามนะ
แต่น้องปายทำหลุดประจำหลุดไปกี่ตัวนะ
สี่ห้าตัว
สี่ตัว โอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้นน้องปายทำหลุด ไม่ไหว
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
เดือนไหนเจอกันใหม่
เดือนไหนอะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าทุกคน
มาเจอกันใหม่มาหาปีศาจให้ได้รอบนี้
ใช่
รอบนี้ยังไม่ได้ปีศาจใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้
เดือนหน้าเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย